ความเลื่อมใสศรัทธาในองค์หลวงปู่ทวด ที่หลายคนเข้าใจ คือหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด แต่แท้ที่จริงแล้ว หลวงปู่ทวด ท่านมีพุทธคุณครอบจักรวาล หรืออาจกล่าวอีกในหนึ่ง คือมีพุทธคุณครบทุกด้าน ทั้งเมตตามหานิยม แคล้วคลาด ป้องกันภัย มหาเสน่ห์ มหาอุด รวมทั้งไล่ภูตผี ได้ใช้กันเสนียดจันไรได้อีกด้วย ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ทวด จึงเป็นที่เล่าขานกันมาอย่างยาวนาน ก่อให้เกิดความเคารพศรัทธาหลวงปู่ทวดกันอย่างกว้างขวาง พระอาจารย์สิริวัฒน์ ถาวรธรรมโม หรือหลวงพ่อสิริ เจ้าอาวาสวัดป่าคำหัวช้าง อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น กล่าวว่า ศาลเจ้าปู่คำหัวช้าง ซึ่งได้รับแรงศรัทธาจากพุทธศาสนิกชน ทั่วสารทิศที่มากราบไหว้ บนบานต่อพ่อปู่คำหัวช้าง และประสบความสำเร็จ โดยนำเอาช้าง ม้า มาถวายเพื่อเป็นการแก้บน จากช่วงแรกๆ ที่มีการแก้บนไม่กี่ตัว แต่ด้วยแรงศรัทธาที่ส่งผลให้ผู้มากราบไหว้ พบกับความสำเร็จสมหวัง จึงเชื่อว่าศาลเจ้าปู่คำหัวช้าง มีความศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งอาจมาจากหลายปัจจัย อาทิ บางคนขายที่ดินหรือทรัพย์สินได้ บางคนได้ตำแหน่งสูงขึ้น บางคนถูกหวยมีโชค หรือขอเรื่องทำมาค้าขาย แล้วประสบกับความสำเร็จดังที่หวังไว้ จึงนำรูปปั้นช้างม้ามาถวายเป็นการแก้บน จากปากต่อปากที่สมหวังเมื่อมาขอพรจากศาลแห่งนี้ทำให้มีรูปปั้นช้างม้านำมาถวายพ่อปู่คำหัวช้างนับแสนตัว และกลายเป็นสัญลักษณ์ของวัดป่าคำหัวช้าง ที่มาของการนำช้างมาถวายเพื่อแก้บน หลวงพ่อสิริเล่าว่า มีญาติโยมที่นำสังฆทานมาถวาย ในขณะที่กราบไหว้ศาลปู่ย่า เกิดมีอาการชักกระตุก พร้อมพูดว่า ณ บึงท้ายวัดแห่งนี้ มีช้างศึก ซึ่งเป็นน้องสาวย่าโมจากเมืองโคราช ลงมากินน้ำและล้มตาย ขอให้หลวงพ่อปั้นรูปช้าง พร้อมตั้งชื่อให้ด้วย ดังนั้น ผู้ที่ประสบความสำเร็จสมหวัง จึงได้นำช้างมาถวาย ทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่เท่าช้างจริง มากมายภายในวัด และขณะนี้หลวงพ่อได้เตรียมปรับพื้นที่ภายในวัดป่าคำหัวช้าง เพื่อสร้างจุดเช็คอิน ช้างพลายแก้วกระดิ่งทอง โดยช้างพลายแก้วกระดิ่งทอง จะมีความสูง 5 เมตร และยังนำวัตถุมงคล 108 บรรจุเข้าไปไว้ในภายในตัวช้าง ดังนั้น ผู้ที่เข้ามาเช็คอินสามารถลอดท้องช้าง ขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวเอง นอกจากนี้ บริเวณพื้นที่โดยรอบจุดเช็คอิน ช้างพลายแก้วกระดิ่งทอง ยังตกแต่งภูมิทัศน์อย่างสวยงาม ตามแบบวัฒนธรรมท้องถิ่นอีกด้วย หลวงพ่อสิริกล่าวต่อไปว่า รูปปั้นช้างม้าที่นำมาถวายด้วยแรงศรัทธา แม้จะเป็นของดีมีคุณค่าต่อจิตใจ แต่หากปล่อยทิ้งร้างนานวัน ก็จะชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลา เครื่องหมายแห่งความเลื่อมใสศรัทธาเหล่านี้ จะกลายเป็นขยะที่ทับถม หากจะปล่อยปละละเลย ให้สิ่งที่ผู้เคารพศรัทธานำมาถวายด้วยความเลื่อมใส ถูกเหยียบย่ำจากผู้รู้เท่าไม่ถึงการนั้น เป็นการไม่สมควรอย่างยิ่ง หลวงพ่อสิริจึงให้ลูกศิษย์นำช้างม้าตัวที่ชำรุดทรุดโทรมนำมาทุบทำลาย แล้วถมลงบ่อ พร้อมปรับพื้นที่เพื่อสร้างองค์หลวงปู่ทวด เนื้อทองเหลืองใหญ่ที่สุดในโลก ขนาดหน้าตักกว้าง 19.99 เมตร สูง 39.99 เมตร รวมฐาน ประดิษฐานคล่อมพื้นที่นี่ไว้เบื้องบน เพื่อให้สาธุชนคนรุ่นหลังได้กราบไหว้บูชา ณ วัดป่าคำหัวช้าง ซึ่งมีศาลเจ้าปู่คำหัวช้าง ตั้งอยู่ด้านหน้าติดถนนตรงหัวโค้งพอดี ปัจจุบันได้ปรับพื้นที่จากหน้าผาสูงชัน ให้เป็นพื้นที่ราบ และกั้นแนวรั้วถนน เพื่อให้จอดรถยนต์บริเวณด้านหน้าได้ ทางนี้เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เคารพศรัทธาได้เข้ามากราบไหว้อย่างปลอดภัย นอกจากศาลพ่อปู่คำหัวช้างที่อยู่บริเวณด้านหน้าติดถนนใหญ่แล้ว ภายในพื้นที่วัดป่าคำหัวช้างแห่งนี้ ยังมีพื้นที่สวนสนุกและเครื่องเล่นสำหรับเด็กเล็ก มีกรงนกนานาชนิดขนาดใหญ่อยู่ในพื้นที่บริเวณศาลเจ้าแม่ตะเคียนทอง มีศาลปู่ย่าและจุดเช็คอินพลายแก้วกระดิ่งทอง ที่ทุกท่านสามารถลอดท้องช้างเพื่อความเป็นสิริมงคล